บริษัท Antonio ของเราเนี่ยนะครับเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับเราเจรจาหนี้แทนลูกค้านะครับ แล้วลูกค้าเนี่ย พอเรามาเจรจาหนี้แทนคุณแล้วเนี่ย คุณเนี่ยควรจะเอาเวลาไปหาเงินมาใช้หนี้ดีกว่านะ แบ่งแยกงานกันทำนะงานเจรจาหนี้งานเตรียมเอกสารให้ทางเราทำ แต่ทางคุณเนี่ยไปหาเงิน ไปหาเงินไปหาลูกค้า นะครับนะสำหรับลูกค้าสองรายนี้ของผมเนี่ยวันนี้เป็นวันแรก นะฮะที่ผมเริ่มเข้าไปเจรจาหนี้หลังจากที่เรารับงานลูกค้ามาแล้วเนี่ย นะเรารับงานลูกค้ามาแล้วเนี่ย มีอยู่เคสหนึ่งวันนี้มีสองเคสนะเคสหนึ่งยังไม่ยังไม่เคยเสนอแผนเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าเราจะเข้าไปคุยนะครับอีกเคสหนึ่งเสนอแผนเข้าไปละ แต่ว่าทั้งสองเคสเนี่ยคือธนาคารกสิกรทั้งคู่นะครับแล้วก็ สถานะคล้ายๆกันคือ ธนาคารกับลูกหนี้ ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาการเงินเราจะเข้าไปปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าการจ้างที่ปรึกษาการเงินเนี่ยคือเราไม่เข้าไปทะเลาะกับเจ้าหนี้ให้ให้พี่ยิ่งหนักไปกว่าเดิมนะอ่าไม่ใช่เราเข้าไปทะเลาะกับเจ้าหนี้ให้ลูกหนี้ซวยไปอีกนะไม่ใช่นะครับเราจะเข้าไปปรับความเข้าใจกันใหม่นะครับ ทีนี้ ต้องบอกว่า นะครับที่ปรึกษาการเงินคืออะไรนะครับหรืออย่างบริษัทผมเนี่ยคืออะไรนะครับ คืออย่างนี้เมื่อคุณเป็นหนี้นะและคุณเริ่มรู้สึกว่านะครับ หนี้ที่คุณมีอยู่เนี่ยคุณเริ่มที่จะควบคุมมันไม่ไหวแล้ว นะเริ่มบริหารหนี้ผิดพลาด นะเริ่มพะวักพะวงกับเรื่องหนี้ จนลืมภารกิจหลักของคุณไปนะภารกิจหลักของคุณคือการบริหารธุรกิจของคุณนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุณลืมไปหมดแล้วว่าคุณจะต้อง บริหารธุรกิจคุณนะดูรายรับดูรายจ่ายหาลูกค้าออกตลาดแต่คุณมัวแต่มาพะวักพะวนอยู่กับไอ้การเป็นหนี้เนี่ย สุดท้ายการบริหารหนี้ ก็พลาดการบริหารธุรกิจก็พลาด ธุรกิจก็ย่ำแย่นะจากการขาดการเอาใจใส่ เพราะมัวแต่กังวลเรื่องหนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ใน ช่วงนี้ผมก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ อยากจะมีที่ปรึกษาการเงินก็นะเรียกใช้เราได้นะต้องบอกว่าขอโฆษณาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีทีมงานที่พร้อมสรรพนะทางด้านการเงินแล้วก็ทีมกฎหมายนะโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยผมจะไปเจรจาหนี้ให้นะครับอย่างสองรายเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปนะผมก็เข้าไปเจรจาหนี้ให้ ลูกค้าทั้งสองคนผมไปเองเลยนะครับ แล้วก็จะมีทีมงานตามไปด้วยสองคนเวลาไปเจรจาหนี้เนี่ยเอาไปหลายๆคนจะดูดี <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวแบงค์มันมาลุมเอานะครับเดี๋ยวแบงค์จะลุมเรานะครับ ก็อย่างที่บอกว่า ทุกเคสที่เจรจานี่ผมจะไปเองนะแต่ว่า สองเคสนี้ที่ไปกสิกรเนี่ยนะก็คือลูกค้ามีปัญหา ลูกค้ามีปัญหากับธนาคารนิดหน่อยนะครับเราเข้าไปปรับทำความเข้าใจกันนะอ่ะเดี๋ยวไปดูคลิป
สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้า <coughs> วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็วันนี้เป็น วันเปิดทำงานทำการวันแรกนะครับ หลังจากที่ หยุดยาวสงกรานต์ไปนะฮะ บริษัทผมก็หยุดไปนะ ก็ วันนี้จะเป็นวันที่นะครับ ทีมงาน Antonio นะครับ จะต้องเดินทางไปที่ ธนาคารกสิกรไทยนะครับ แล้วก็ช่วงเช้านะฮะ แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะเดินทางไปที่ ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ซึ่ง ทั้งสองภารกิจวันนี้นะครับ ก็คือภารกิจที่เราจะต้องเดินทางไปเจรจาหนี้ให้กับลูกค้านะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราจะต้องเอ่อเดินทางไปเจอเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ วันนี้ก็อาจจะไป ทำความรู้จัก นะครับ แสดงความเคารพ <laughs> นะ แสดงความเคารพกับเจ้าหนี้ก่อนนะครับ อ่า เราในฐานะที่เป็นตัวแทนให้ลูกค้านะฮะ เราเป็นลูกหนี้เขาเราก็ต้องเคารพ เจ้าหนี้เขานิดนึงนะฮะ เราก็ไม่ไป ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับเขานะครับ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่กสิกรไทยแล้วก็ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับ ก็ ในระหว่างทางนะฮะ ถ้าผมมี เอ่อ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเล่าให้ฟังหลังจากที่คุยเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟัง ในคลิปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ธนาคารกสิกรไทยแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังรอ เจ้าหน้าที่ธนาคารอยู่ ตอนนี้นั่งอยู่ในห้องประชุม ตรงนี้ก็เป็นบอร์ดอะไรไม่รู้นะ ก็ถ่ายเพื่อนๆดูแล้วกัน
อันนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นบอร์ดอะไรไม่รู้นะ แต่อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคือ ผมเข้าใจว่าอันเนี้ยนะครับ คนที่ เขียนบอร์ดเนี่ยกำลังอบรมพนักงานสินเชื่ออยู่นะ เออนะคนที่เขียนบอร์ดนี่กำลังอบรมพนักงานสินเชื่ออยู่นะ นะยังจะเห็นไหมจะเห็นว่าเขาจะเขียนไว้นะครับจะมี โอ ดี มีเงินกู้นะมี แอล จี นะครับมี แอล ซี มี Packing Credit นะครับแล้วก็เห็นไหมเขาจะเขียนเนี่ยคือการวิเคราะห์สินเชื่อเลยนะ นี่คือการวิเคราะห์สินเชื่อเลยเขาต้องเขียนเป็นโครงสร้างมาแบบนี้ก่อนนะ ในสินเชื่อในการวิเคราะห์สินเชื่อหรือการขอแก้หนี้เนี่ย พวกผมมาทำงานกันเนี่ยก็จะต้องเขียนแบบนี้เหมือนกัน นะครับทำเป็นโครงสร้างออกมาก่อนนะครับแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะถามจะเขียนว่าธุรกิจอะไรยอดขายเท่าไหร่ ขายให้ใครชื่อกับอะไรเนี่ยซื้อกับใคร credit term เท่าไหร่ซื้อสดเท่าไหร่ซื้อเชื่อเท่าไหร่ซื้อในประเทศเท่าไหร่นำเข้าเท่าไหร่ หมุนเวียนกับธนาคารไหนบ้าง มีสต็อกเท่าไหร่ สถานประกอบการ เป็นเช่าหรือของตัวเองเป็นหลักประกันหรือมีหลักประกันอะไรบ้าง มีภาระหนี้ธนาคารอื่นอะไรบ้าง เห็นไหมนะอยู่นะมุมขวาสุดคือมียอดขายเท่าไหร่ซื้อสดเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่สต็อกสินค้าเท่าไหร่นะธุรกิจผลิตซื้อมาขายไปวัตถุดิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ คือสินเชื่อ คือสินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือเขากำลังคือผมเข้าไปประชุมในวันนั้นน่ะนะที่ที่ธนาคารกสิกรไทยสาขาหนึ่ง แล้วในบอร์ดเขาก็เขียนกันแบบนี้ผมก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้คือที่เขากำลังสอนกันอยู่แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคนที่เป็น อาร์ เอ็ม เนี่ยเขาคงรู้เรื่องประเภทนี้อยู่แล้วแต่ว่าในผู้ใหญ่เขาอาจจะมามาติวให้ทีนึงแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอย่างเราพวกผมรับงานนะครับรับงานเจรจาหนี้เนี่ย <coughs> นะเราก็ต้องมานั่งเขียนแบบนี้เหมือนกันนะเพราะว่าบางครั้งลูกค้าจะงงว่า เฮ้ยกูมาจ้างบริษัท Antonio มาเจรจามาซักไซไล่เลียงเลยวะ <laughs> คือผมต้องซักไซไล่เลียงเพราะว่าผมก็ต้องรู้ทันพวกธนาคารไงเนี่ยเห็นที่ธนาคารมันเขียนบนบอร์ดไหม อันนี้ผมก็ต้องรู้ทันเขา นะผมต้องบอกก่อนว่า คนที่จะมาทำปรับโครงสร้างหนี้ได้เนี่ยคือคนต้องเป็นสินเชื่อมาก่อน นะครับ ใครที่เป็นสินเชื่อมาก่อนถึงจะมาทำปรับโครงสร้างหนี้ได้นะ เออเพราะฉะนั้นคนที่ทำปรับโครงสร้างหนี้นี้ได้นี่คือเหนือชั้นกว่าสินเชื่อนะ เออเพราะว่าเขาจะรู้ทั้งศาสตร์ทั้งสองทั้งสองศาสตร์เลย ทั้งสองศาสตร์หรือศาสตร์กู้ก็ทำได้ศาสตร์แก้หนี้ก็ทำได้และแถมต้องเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มาทำปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยเหนือชั้นกว่าวิเคราะห์สินเชื่อนะนะเนี่ยที่ผมให้คุณดูทั้งหมดทั้งมวลนี่คือโครงสร้างที่เวลาเขาจะทำ อนุมัติสินเชื่อให้คุณสักอันหนึ่งเขาต้องถาม มีวงเงิน โอ ดี ที่ไหนแบงก์อะไรบ้าง statement เดือนเท่าเขาละเอียดแบบนี้นะนี่คือผมให้ดูคร่าวๆนะ <laughs> นะอ่าเดี๋ยวดูกันต่อนะเดี๋ยวดูกันต่อ
โอเค เดี๋ยวผมนั่งรอก่อนนะครับ
เอฟ ดี ก็ fix สามแสนห้า ล้านหนึ่ง
ก็คือจากเนี้ยที่เมื่อกี้ผม นะ ที่เมื่อกี้ผม เอ่อให้ดูเนี่ย ก็คือ เราไปประชุมกับเจ้าหนี้คือธนาคารกสิกรไทย นะครับสาขาหนึ่งนะครับแล้วก็เขาไปพูดคุย สุดท้ายก็ได้ข้อยุติที่ดีนะครับได้ข้อยุติที่ดี อย่างที่ผมบอกว่าเราไปคุยกันไปกันเป็นทีมนะมีผมผมนี่เป็นคนตัวเจรจาหลักเลย แล้วก็จะมีทีมงานอีกหนึ่งคนก็จะเป็นคนทำวิเคราะห์สินเชื่อนะเหมือนที่คุณเห็นในบอร์ดนะไอ้ลูกน้องผมคนนี้มันต้องทำแบบนั้นนะ นะแต่ว่าเราจะทำในเราแค่บางครั้งเนี่ยเรารู้เรารู้หมดทุกอย่างในบอร์ดที่เขียนแหละ แต่ว่าบางครั้งเราจะไปเสนอแบบนั้นไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยธุรกิจมึง มึงรู้แบบนี้เลยเหรอเนี่ยทั้งทั้งที่บางทีผมแกล้งหลอกว่าผมเป็นญาติพี่น้องกับเจ้าของกิจการเพราะฉะนั้นเราเรารู้หมดแต่ว่าเราพูดแบบเหมือนคนไม่รู้ไงเออต้องทำเป็นแต่ว่ายกเว้นบางเคสที่เราไปรับให้ลูกค้าระดับร้อยระดับเป็นร้อยล้านอ่ะอันนั้นน่ะ ต้องโชว์ไปเลยว่าเรารู้เรื่องนะครับต้องโชว์ไปเลยว่าเราว่าเรารู้เรื่อง แต่ถ้าเกิดบางเคสเนี่ยไม่วงเงินไม่เยอะยี่สิบ สามสิบล้านสี่สิบ ห้าสิบล้านเนี่ย เจ้าของกิจการจะเป็นอาเจกไฮเฮียอยู่อย่างเงี้ย เราจะมาฟอร์มแบบรู้เรื่องมากไม่ได้เดี๋ยวแบงค์มันเหม็นเหม็นขี้หน้าเอา นะผมก็จะมาฟอร์มแบบสบายๆนะแต่ว่าทุกอย่างเรารู้ทันแบงค์หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีหนี้นะมาจ้างเราไปเจรจาให้เถอะ <laughs> ผมบอกได้ว่าคุ้มค่าแน่นอนนะอย่างกรณีเคสแรกเนี่ยก็เข้าไปคุยปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวจะเดินตามแผนกันต่อเพราะว่าบางครั้งลูกค้าใจร้อนบางครั้งลูกค้าใจร้อนแต่ว่าเคสแรกประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับก็ สุดท้ายก็เรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ ไปหาข้าวทานกัน นะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะไปดูว่าผมไปกินข้าวอะไรดีกว่านะ
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ปทุมนะฮะ จังหวัดปทุมธานีนะครับ สำหรับเมื่อสักครู่นี้เราก็ไปประชุมกับ ธนาคารกสิกรไทย สาขาหนึ่งในกรุงเทพนะฮะ เรียบร้อยนะครับก็ เป็น เขาเรียกว่าผลการประชุมเป็นไปได้ด้วยดีนะ ก็เดี๋ยวเรากลับไปทำเอกสารเอกสารอะไรให้ลูกค้าแล้วก็ประสานงานกับแบงก์ต่อ ทีนี้เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายเราจะมี ประชุมกับเจ้าหนี้อีกหนึ่งราย นะครับก็เป็นธนาคารกสิกรไทยเช่นเดียวกัน แล้วก็วันนี้ แวะทานข้าวก่อนนะฮะที่ ร้านอาหารแม่น้ำนะครับ ร้านนี้เคยมาทานเมื่อสักปีสองปีที่แล้ว อ่าวันนี้ก็มาทานอีกครั้งหนึ่งนะจะเป็นริมแม่น้ำ อยู่ใกล้ๆที่ว่าการอำเภออยู่แถวที่ดินนะฮะ นี่คือร้านนี้นะ เปิดหรือเปล่าน่าจะเปิด อ่าเปิดนะฮะนี่คือร้านแม่น้ำ นี่นะฮะบรรยากาศ บรรยากาศร้าน นี่นะฮะริมเจ้าพระยา เดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะ ไปทำงานต่อแล้วครับ อ่าเมนูแรกมาแล้วนะฮะแกงรันจวนปลาคังนะครับ signature ของร้านนะฮะ อันนี้คือ signature นะฮะข้าวผัดหม่อมนะฮะอ่านะฮะจะมีพริกมาให้นะฮะ แล้วก็น้ำปลา น่าทานเลย อันนี้คือกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนะฮะ เป็นกุ้งขนาด ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่เล็กนะห้าตัวนะฮะนี่ เทียบกับมือผมนะ ห้าตัวนะห้าร้อยห้าสิบจานนี้ ร้านนี้เขาจะแจกข้าวเกรียบกับน้ำพริกเผานะฮะอันนี้ฟรีนะฮะแต่ว่า มาหลังจริงๆควรจะมาก่อนนะ อันนี้ลาบปลาตะเพียนนะฮะ signature นะฮะ อ่านี่คือลูกตาลนมสดนะครับ
นะเรียบร้อย <laughs> พาไปทานข้าวเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมมีนัดกับลูกค้าไม่ใช่สิ มีนัดกับธนาคารกสิกรเหมือนกันนะครับอีก สาขาหนึ่งนะครับแถวแถวปทุมเราก็เลยไปทานข้าวแถวนั้นเลยแล้วก็ก่อนที่เราจะไปพบธนาคารแล้วก็แวะไปหาลูกค้านิดนึงนะไปบอกลูกค้าว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาคุยให้แล้วลูกค้าก็อืมโอเค นะไปคุยไปคุยให้แล้วกันนะ ลูกค้าผมมาจ้างผมแล้วไม่ต้องไปแบงค์ด้วยกันนะคุณไปทำงานของคุณ นะหน้าที่เจรจาเป็นของเรานะคุณก็ไปทำงานของคุณนะไม่ต้องมานั่งเสียเวลานะเดี๋ยวเราคุยเสร็จเรียบร้อยเรารายงานเองนะครับก็นะโอเคก็ เราก็ไปคุยนะครับในแบงค์ที่สอง เรียบร้อยนะครับ ครั้งแบงค์ที่สองเนี่ยต้องบอกว่าธนาคารกสิกรเหมือนกันไม่ใช่แบงค์ที่สอง เป็นอะไรที่นะฮะเป็นอะไรที่เอ่อ เขาเรียกว่าไงเอ่อ เป็นอะไรที่เอ่อ ก่อนหน้านี้นะครับลูกค้า กับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะไฟกันแหลกเลยนะไฟกันแหลกเลยแล้วก็พวกผมก็เข้าไปคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับก็ เอาเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะเพราะว่า จะพูดให้ฟังดีไหมเนี่ย <laughs> คือเอ่อลูกค้าเนี่ยเป็นผู้หญิงนะลูกค้าเป็นผู้หญิง แล้วก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่ธนาคารเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิง <laughs> ไม่ใช่ผู้หญิง แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชาย อ่า ใช้คำนี้กัน ไม่ใช่ผู้หญิง แล้วก็ไม่ใช่ผู้ชายนะครับ แล้วก็ เอ่อ ทีมงานเราก็เข้าไปนะครับ ไปเจรจา ด้วยแบบ พวกผมก็แต่งตัวกัน ก็ผู้ชายล้วนๆนะนะ เออ แกก็อาจจะคุยกับผมดีขึ้นนะ <laughs> เพราะว่าแกไม่ใช่ผู้หญิงนะ ไม่ใช่ผู้ชาย เออ แต่ว่าเราก็แบบพูดกับเขาเพราะๆนะ ตอนหลังก็คือคุยดีขึ้นนะครับ ก็คุยดีขึ้น แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยได้ผลตอบรับที่ดีมากนะ แต่ว่า เอ่อ ลูกค้าจะ happy ตามไปกับผมหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่ผมรู้สึกว่ามัน มันน่าจะ happy นะ มันน่าจะ happy สำหรับ เอ่อ ข้อยุติที่ได้คุยกันนะ มันน่าจะ happy อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อ
กสิกรสองสาขาเลยนะฮะสำหรับลูกค้าสองรายของผม โอเค เราปฏิบัติงานต่อครับ ตอนนี้เราก็รออยู่นะฮะในห้องประชุมนะ วันนี้จบภารกิจก็น่าจะเกือบเย็นแล้วตอนนี้ประมาณเกือบเกือบบ่ายสามแล้ว ครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะกับ ภารกิจของผมวันนี้นะฮะ สองภารกิจนะครับหนึ่งธนาคาร คือธนาคารกสิกรไทยนะครับแต่ว่าสองลูกค้าสองลูกหนี้นะครับ ก็เรียบร้อย จบเป็นไปได้เป็นไปได้ด้วยดีนะสำหรับผมคิดว่าเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าเป็นอะไรที่ต่อรองให้ลูกค้าแบบสุดๆแล้วไปกว่านี้ไม่น่าจะไปได้ละ นะก็ลูกค้าก็น่าจะ happy แหละนะแต่ว่าก็ไม่แน่นะเพราะว่าลูกค้าหรือลูกหนี้บางคนอาจจะไม่ happy คือจะ happy ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแต่ว่ามันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับต้องยึดต้องยึดมั่นว่าเราเป็นลูกหนี้เขานะครับแล้วก็สัญญากู้เนี่ยเซ็นกับเขาไว้แล้วนะฮะถ้าเขายึดมั่นตามสัญญากู้ที่เราผิดเต็มๆนะถ้าเขายืดหยุ่นให้เราได้แล้วนี่ก็ถือว่ามันโอเคละ นะครับก็สำหรับวันนี้จบภารกิจแล้วฮะ กลับออฟฟิศ ก็พักผ่อนข้างนอกมาร้อนมากโอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
อ่ะนะครับ ก็จบละเป็นคลิปที่เอามา ฝากกันนะครับ เผื่อใครเบื่อนะฮะก็ได้ดูคลิปแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะมีคลิป ที่ผมไป เอ่อ เยี่ยมชมกิจการลูกค้าอีก หนึ่งถึงสอง คลิปนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวจะมาตัดต่อให้ดูนะ แต่ว่าโอเค โดยสรุปสำหรับเคสนี้นะ ก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ลูกค้าสองรายตอนแรกคุยกับเจ้าหนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ว่าเราเข้าไปสานสัมพันธ์เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็พยายามจะไม่ให้ลูกค้าเข้าไปคุย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทะเลาะกันนะ อ่า เราก็ต้องเข้าไปเป็น เขาเรียกว่า ไปเปลี่ยนตัวเล่น ไปเปลี่ยนหน้าเล่นนะครับ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น แต่ทั้งสองเคสนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะจบด้วยดีนะ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะ เขาเรียกว่าลูกค้าจะสู้ต่อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะลูกค้าจะสู้ต่อหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือภารกิจนะครับในฐานะที่ปรึกษาการเงินของบริษัท Antonio นะอย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราเข้าไปเจรจาหนี้ให้กับลูกค้าผมเข้าไปเองนะผมเข้าไปเองเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนที่ที่ฟังผมอยู่เออไอ้นี่แม่งท่าทางแม่งกระล่อนดีไว้เออเอาจ้างมันดีกว่าแต่กลัวมันไม่ไปมันไม่ไปเองต้องบอกผมไปเองเลยนะครับผมไปเองแต่ว่าเอกสารเอกสารต่างๆเนี่ยผมไม่ได้ทำเองให้ทีมงานทำเพราะว่ามีออฟฟิศมีตัวตนอย่างที่เห็นนะในในภาพนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเรื่องหนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ว่าหนี้บัตรเครดิตอะไรอย่างนี้ไม่ต้องนานะ เพราะว่าคุณมาจ้างผมไม่คุ้มหรอกคุณไปคุยเองดีกว่าเพียงแต่ว่าหาหลักการหาแนวทางว่าคุยยังไงเนี่ยติดตามในช่องผมได้ไปดูในคลิปหลายๆคลิปหรือฟังไลฟ์ของผมบ่อยๆคุณจะรู้แล้วแหละว่าคุณจะควรจะคุยเจรจาหนี้กับเจ้าหนี้ยังไงแต่ว่า สำหรับผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะครับก็ยินดีรับใช้นะฮะว่า ให้เรามาเจรจาให้ดีกว่าอย่างวันพุธที่จะถึงเนี้ย ผมจะต้องไปจังหวัดจังหวัดหนึ่งซึ่งพี่คนนี้ผมคุยกับแกมานานเป็นปีแล้วนะ ผมคุยกับแกมาประมาณสองปีที่แล้ว นะคุยกันมาประมาณสองปีที่แล้ว เออแกใช้บริการเป็น consult ทางโทรศัพท์นะก็คุยกันมาสองปีแล้วนะใครอยากคุยกับผมก็เสียสตางค์มา สองพัน นะคุยกับผมได้ตลอดอย่างพี่คนนี้ <laughs> คุยกับผมมาสองปีแล้ว นะครับนะติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio นะฮะ <coughs> อ่ะก็คุยกันมาสองปีสุดท้ายพี่บอกพี่ก็บอก เอาอูไปคุยพี่แล้วกัน <laughs> คือคือผมก็เลยบอกพี่ พี่มาให้ผมคุยตอนนี้นี่พี่ พูดง่ายพี่เข้ามุมแล้วนะเนี่ยพี่เข้ามุมแบบเข้ามุมอับแล้วอ่ะเขาไปให้ผมคุยตอนที่มันอยู่ในมุมอับแล้วอ่ะ แต่เราก็ต้องรับอ่ะเพราะว่าเราก็อยากได้ตังค์ไง <laughs> เราอยากได้ตังค่าจ้างลูกค้าจากลูกค้าแต่ว่าเราก็ไม่คิดว่าเราก็น่าช่วยลูกค้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวก็ใช้เทคนิควิชาเขาเรียกว่าไงความกระล่อนของผมอะเออเดี๋ยวผมหาช่องทางให้ลูกค้าออกได้เองแหละนะแต่ว่าเนี่ยยังเนี่ยยกตัวอย่างให้ฟังว่าคุยกันมาเป็นปีสองปีนะแต่ว่าสุดท้ายลูกค้าเอาเอาให้คุณทำเหอะจ้างจ้างคุณให้จบจบไป นะผมก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีกในวันพุธเนี่ยนะครับนะอย่างที่บอกว่าเป็นหนี้นะคุณควรจะแก้ เอาง่ายๆคือ ไอ้หนี้มันไม่เยอะเนี่ยคุณลองเข้าไปคุยดูเองดูก่อนได้แต่ถ้าเกิด บางคนผมก็ไม่เข้าใจนะบางคนหนี้เป็นร้อยนะหนี้เป็นร้อยๆหลายๆร้อยคุยกับผมมันตั้งนานแล้วแต่ไม่เอ่ยปากว่า ให้บริษัทกูทำดีกว่า ไม่เอ่ยปากผมก็ไม่กล้าเสนอแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าลูกค้าผมทุกคนที่โอนสตางค์เข้ามาให้ผมเนี่ยนะครับ สองพัน บาท หรือ ห้าพัน บาทแบบเจอตัวเนี่ย ผมคุยให้แบบไม่กักเลยนะผมบอกผมผมปล่อยให้เต็มแม็กเลยไม่กัก เพียงแต่ว่า คุณจะทำแบบผมไม่ได้เท่านั้นเอง นะเหมือน เหมือนกับคุณไปคุยกับเชฟทำอาหารจีนเนี่ย คุณบอกว่าอ้าวผมให้เชฟ ห้าพัน บาทเลย เชฟบอก ได้เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการคุณให้หมดเลยว่าคุณจะผัดอาหาร แบบนี้ให้อร่อยคุณต้องทำยังไง นะเชฟบอกเปิดบท นะครับ ถามเลยอ้าวต้องเตรียมวัตถุดิบอะไรบ้างวัตถุดิบอะไร ต้องเลือกยังไงวัตถุดิบต้องเลือกยังไงไปซื้อที่ไหน นะอ่ะโอเคได้วัตถุดิบเสร็จแล้วคุณต้องเตรียมอาหารยังไงต้องหั่นยังไง นะ ต้องทำอะไรไปลวกก่อนไปแช่เย็นไปอะไรก็ว่าไปนะเชฟบอกหมดทุกอย่าง คุณต้องใช้ไฟแรงขนาดนี้คุณต้องอย่างนั้นอย่างนี้เชฟบอกแบบไม่เปิดไม่ไม่มีกั๊กเชฟบอกหมดแต่สุดท้ายเราก็ทำอาหารอร่อยสู้เชฟไม่ได้อยู่ดีอ่ะ นะครับก็เหมือนกันอ่ะคนที่เป็นลูกค้าผมอ่ะเสียสตังค์ให้ผม สองพัน เสียสตังค์มา ห้าพัน แบบไปเจอตัว นะผมบอกหมดแต่สุดท้ายเนี่ย ก็บอกว่าเฮ้ยมันคุยไม่ได้ว่ะ แล้วหลายๆคนที่เข้ามาจ้างผม เอ้าทำไมคุยได้วะ <laughs> ทำไมเฮ้ยทำไมเขาคุยกับคุณวะไม่รู้เหมือนกันพี่ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพพจน์ภาพลักษณ์ไม่เหมือนกันไงพี่ไปคุยกับเขาเนี่ย พี่คุยในฐานะลูกหนี้ไง พี่ไปคุยในฐานะลูกหนี้แต่ผมไม่ได้ไปคุยในฐานะลูกหนี้เพราะฉะนั้นผมจะไม่มีความกดดันอะไรทั้งสิ้นเลย ไม่มีความกดดันเลยมันพูดง่ายไม่มีอัตตาเป็นของตัวเอง <laughs> มีความกดดันอะไรทั้งไม่มีอีโก้เลยนะครับมัน นั่นแหละเอาฝากกันไว้แล้วกันเดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาบริษัทตัวเองมากมายเกินไปนะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายที่มีหนี้สินกันเยอะๆถ้าแก้ถูกทางตั้งแต่แรกแล้วมันจะง่ายนะผมบอกเลยแล้วมันจะง่ายนะครับบางคนจนไปถึงสุดท้ายจนโดนยึดขายทอดตลาดแล้วค่อยมาหาผมผมก็ช่วยยากเหมือนกันนะครับ ช่วยยากเหมือนกันนะครับก็ฝากกันไว้แล้วกันนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องหนี้สินก็ นะจะเรียกใช้บริการบริษัท Antonio ก็ยินดีรับใช้นะฮะนะเนี่ยตัววิ่งเบอร์โทรตรงนี้แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี แอท Antonio ไลน์เข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ นะครับก็ตามตามนี้นะสำหรับคลิปวันนี้ก็ตามนี้นะฮะ